แกเป็นหนังที่ฉันเกลียดตัวร้ายมาก ยิ่งเป็นผียิ่งเกลียดฮะ แต่ทุกอย่างครับล้วนมีเบื้องหลังเสมอครับ นี่คือหนังไทยเรื่องใหม่ครับ จากผู้สร้างธี่หยดและก็ทองสุกสิบสามครับ กับหนังเรื่องวิญญาณเลขที่สิบสาม Attack สิบสาม ฮะ ก็อยากลองครับได้ไปลองมาแล้วครับกับหนังไทยเรื่องนี้ ส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมากเลยนะ ในเรื่องค่อนข้างกระชับแต่อาจจะหย่อนยานในช่วงกลางเรื่องสักหน่อยฮะฉากโหดเนี่ยใช้ได้เลยนะ รู้สึกว่าอาจจะโหดกว่าหนังพนอด้วยนะฮะเออเพราะว่าในเรื่องเนี่ยมีการเล่นของคล้ายๆกันฮะอีกอย่างหนึ่งตัวหนังเนี่ยเราดูแล้วเนี่ยให้ feel หนังสมัยเก่าฮะอย่างเรื่องเก้าเก้าเก้าฮะต่อติดตุยมากๆฮะเออใครเคยดูบ้างครับเป็นหนังคลาสสิกอีกหนึ่งเรื่องที่ชอบมากๆครับผมค่อนข้างจะแหวกแนวในยุคนั้นมากเลยนะเออซึ่งตัวหนังเรื่องนี้เองครับเขาก็จะพูดนะฮะถึงนักวอลเลย์บอลครับนะฮะเป็นกัปตันทีมนะฮะเลขที่สิบสามครับชื่อว่าบุษบาครับที่นางก็จะชอบบูลลี่แกล้งเพื่อนตลอดเวลาฮะจนการมาของเด็กใหม่ครับที่ย้ายมากลางคันนะฮะซึ่งนางก็ชื่อว่าจินเนาะจินนะฮะที่นางฮะมีอดีตที่ก็ไม่ได้สวยหรูเท่าไหร่ฮะจนอยู่ดีวันหนึ่งเองครับตัวบุษบาเองครับดันจิงตุยตัวเองครับที่คานแป้นบาสครับสยดสยองมากๆครับนำไปสู่การแก้แค้นกับคนที่เธอเกลียดฮะคำนะฮะตัวละครนะที่แบบว่าเคยโดนบูลลี่อยู่แล้วพอมาเป็นผีบุษบายังจะไปบูลลี่เขาซ้ำอีกครับผมก็คือแบบโหหนักกว่าเดิมอีกฮะซึ่งนะฮะแก๊งที่โดนบูลลี่ครับนางก็ต้องช่วยกันหาหนทางต้นตอฮะว่าทำไมครับผีบุษบาถึงออกมาอาละวาดได้นั่นเองฮะและก็ตามเอาชีวิตพวกนางแบบไม่หยุดหย่อนครับแรกๆเนี่ยจริงๆเนี่ยตัวหนังเนี่ยดูเฉยๆนะเออก็ไม่น่าสนใจแต่พอได้เข้าไปดูในหนังแล้วจริงๆแกมันสนุกเฉยเลยฮะบางช่วงก็เดาไม่ได้เลยว่าตัวหนังจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปฮะถือเป็นหนังไทยอีกหนึ่งเรื่องครับที่ครบรสชาติมากๆอยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปดูจริงๆนะฮะ